เรียกว่าเป็นข่าวเศร้า สำหรับการเสียชีวิตของ อีจียอน สาวสวยวัย ยี่สิบสี่ ปีซึ่งเป็นคนดังในโลกโซเชียลเกาหลีใต้ โดยเธอเป็นนักดนตรีที่รักใน แฮกึม เฮกึม ซึ่งเป็นเครื่องสายแบบดั้งเดิมของเกาหลี โดยตามรายงานข่าวระบุว่าเธอได้จากโลกนี้ไปอย่างกะทันหัน วันที่ ห้า เดือนที่ผ่านมาขณะที่เธอกำลังจะเข้านอนอยู่ๆก็ล้มลงหมดสติ ครอบครัวจึงรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลแต่ร่างกายของเธอไม่ตอบสนองต่อการรักษาและอยู่ในภาวะสมองตาย เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วมากทางครอบครัวจึงได้ตัดสินใจบริจาคอวัยวะซึ่งประกอบไปด้วยไตและตับเพื่อเป็นการทำบุญครั้งสุดท้ายและช่วยเหลือต่อชีวิตคนได้อีกสามคน ทั้งนี้ครอบครัวของอีจียอนได้เปิดเผยว่าลูกสาวเริ่มสนใจเครื่องดนตรีชิ้นนี้หลังจากที่ได้ดูละครเรื่องหนึ่งในช่วงตอนมัธยมปลาย และเห็นเครื่องดนตรีแฮกึมในละครทำให้เธอเริ่มฝึกเล่นแฮกมออย่างหนักเพื่อที่จะได้เข้าคณะดนตรี จนในที่ก็สามารถเข้าเรียนได้ อีกทั้งเธอยังมีความฝันอยากให้ทุกคนได้รู้จักแฮกึมกันเยอะๆ สำหรับเครื่องดนตรี แฮกึม เฮกึม เป็นเครื่องสายแบบดั้งเดิมของเกาหลี เป็นเครื่องดนตรีประเภทเครื่องสีที่มีสองสายและใช้ในวัฒนธรรมทางดนตรีเกาหลี เป็นเครื่องดนตรีที่มีบทบาทสำคัญซึ่งถูกนำมาใช้บรรเลงร่วมกับวงดนตรีเกาหลีในรูปแบบต่างๆ เช่น วงดนตรีราชสานักวงดนตรีพื้นบ้านและวงดนตรีแบบสมัยนิยม